แม่สงขาเมื่อหน้าก็องค์ส่ํากะกัดไปลาคําแน่เนาะและนี้ร้องทบหญ้าใครมารัดปั่นป้อแม่พี่น้องเฮาเขาโกกัดเลกญ้าอีปามานก่นึงนะ่กซื้อหมูกวนขายก็เป็นมานนะคะอานี่ก็เป็นมานส่ํากะซื้อหมูสับแลบอกว่าเอาหมูสับ30นะคะเนากวนขายก็ําตนาเตะกอเก็เหมือน วไข้โหวัยเฮ็ดซบแบบว่าเหมือนรู้ถูกอีปากว่็ในเนะะี่ยค่ะเผื่ออู้หันเช่นนั้นเนี่ยก็อกใจมันีเนาะก็กิดน่อยใ,ใจว่ามันป้ามานหนังกันยังรู้ถูกกันเนะะี่ยค่ะเปินมาอยู่เมืองเปินเยี่ยสหาเงินก็หยาบกับซื้อคู่สุนัน่สิบบาทเส้าบาทก็มันก็เป็นเงินค่ะ อ่ำว่าเป็นมนันอ่าว่าเป็นใต้ก็อย่าไปฮห้ทางกันเช่ไหนคะ่ะ